สวัสดีค่ะ เดี๋ยวมาดูบุฟเฟ่ขนุนกันนะคะ ไปไหนคะเนี่ย
ตอนนี้เรากำลังจะพาเพื่อนๆไปดู งานบุฟเฟ่ขนุนครับ
งานบุฟเฟ่ขนุน
บุฟเฟ่ขนุนเป็นยังไง
โอเคไหนอ่ะ
นี่ดูครับ มาดูผลงานครับ
โอ้โห
เกิดอะไรขึ้นครับ
บุฟเฟ่ขนุน
งานบุฟเฟ่ขนุนของผู้กองเวครับ
ว้าว
เจ้าภาพยังไม่ทันเปิดงานเลย มันมาล่อก่อนแล้วเนี่ยดู
เมื่อกี้เห็นเป็นตัวเลยนะ
โอ้โห สีขาวเลย
รู้ใช่ไหมว่าคือตัวอะไรเจาะ
เดี๋ยวให้เจอตัวก่อน เดี๋ยวได้ไปเที่ยวเขาใหญ่กันอีกแน่นอนเลยตัวนี้
เออ สีขาวสวยเชียว
ไอเราก็มัวแต่รอว่าจะให้ใบเนี่ยมันแก่ให้มันเหลืองก่อน
อ้าว อย่างนี้
แล้วเราค่อยจะตัด
เขาชิมแล้วเนี่ย เราตัดได้แล้วนะกระรอกมันชิมแล้วเรียบร้อย
จะอยู่ทำไมเรา
ตัดสิคะ
ล่อ
ไป
หนึ่ง
ตัดดีๆเด้อสองอันเลยเหรอ
สอง อันเดียว
อ๋อ อันเดียว อันนี้ก็ให้มัน
ลูกไม่ใช่อันลูก
เออลูก <laughs> หนึ่ง
สอง
สอง
สาม
สาม
ดียังไม่ขาด
เออไม่ขาดด้วย